Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ ดีคอนโดจรัญสนิทวงศ์บางขุนนนท์ คอนโดดีๆจากเครือแสนสิริที่เหมาะกับการพักผ่อนชมวิวธรรมชาติ พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายครบครัน ขนาดพื้นที่ 29.92 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการดีคอนโดจรัญสนิทวงศ์บางขุนนนท์ โดยเริ่มต้นจากห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า ถนนบรมราชชนนี ขับตรงไปบนถนนบรมราชชนนีประมาณ 1.9 กิโลเมตร ให้ช่องซ้ายเพื่อเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนบางขุนนนท์ ขับต่อไปบนถนนบางขุนนนท์ประมาณ 2 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยบางขุนนนท์ 14 ขับตรงไปบนบางขุนนนท์ 14 อีก 100 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ ถึงแล้วครับโครงการดีคอนโดจรัญสนิทวงศ์บางขุนนนท์ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by J Asset Management.